สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้นั้นพูดช้าพูดช้าก็ต้องท่องไว้ในใจโดยตอนนี้สถานการณ์เดือดนะครับถามว่าเดือดเรื่องอะไรตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องของทนายอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมที่บรรดาชาวเน็ตนั้นต่างเข้าไปทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือใครนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ได้มีการจวกออกมานะครับบอกว่ามีอะไรบางอย่างนะเนี่ยหิวแสงนะครับท่านผู้ชมแม่ผมก็เลยข้องใจถามแม่จ๋าแม่จ๋าข้องใจเรื่องอะไรแม่บอกตากผ้าไม่ค่อยแห้งเลยนะเนี่ยถามแม่เพราะอะไรไม่รู้ว่าใครมันดูดแสงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไฟฉายครับท่านเอาไว้สำหรับพวกหิวแสงอะไรหรือไม่นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอันนี้ศรีสุวรรณจันยาได้ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมโดยการโพสต์ Facebook นะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าโพสต์ถึงใครด้วยแล้วก็ได้มีบรรดาชาวเน็ตนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่ศรีสุวรรณอะไรวะเดินทางไปร้องเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับโดยเรื่องนี้นั้นดูเหมือนว่าจะถูกใจบรรดาชาวเน็ตอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองโดยมาที่นายศรีสุวรรณก่อนนั้นเนี่ยไม่รู้บอกว่าใครนั้นเนี่ยเป็นทนายหยานะครับท่านผู้ชมหยานะครับท่านโดย ศรีสุวรรณเลขาพิทักษ์รัฐธรรมนูญอะไรก็เลดอิดบีได้ออกมาโพสต์ระบุคุณสมบัติของทนายหยานะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหยานั้นคืออะไรว่าขาดข้อใดข้อหนึ่งนั้นถือว่าไม่ใช่อย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวหนึ่งชอบบอกว่าคนอื่นหิวแสงแต่ตนนั้นยิ่งกว่านะครับโอ้ยแล้วก็สองชอบไลฟ์สดอวดอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยว่าแน่กว่าทนายคนอื่นสามชอบแย่งคดีคนอื่นมาทำอย่างไม่ละอะไรสักอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วก็ลงท้ายด้วยไอซึ่งไอนั่นก็คือตาครับท่านแล้วก็ชอบอ้างรู้จักตำรวจคนใหญ่คนโตไปทั่วแล้วก็ชอบเถียงฉันไม่แคร์เพราะมี FC เยอะนะครับเวลาถูกทัวร์ลงแล้วก็ข้อสุดท้ายชอบร้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าร้องอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าศรีสุวรรณหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมทางด้านจากศรีสุวรรณได้ออกไปแล้วนั้นก็ได้มีชาวเน็ตแห่ถามนะเนี่ยว่าเอ๊ะที่โพสต์นี่หมายถึงใครก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจว่าเฮ้ยตอนนี้เห็นข่าวทนายเดชาโพสต์ล่าสุดครับท่านลั่นจบแล้วนะเนี่ยพวกหิวแสงเว้ยเฮ้ยโดยโพสต์ล่าสุดลั่นที่นี่คือจุดจบพวกหิวแสงจุ้นคดีแตงโมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เตรียมรอรับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนได้เลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านหลายภาคส่วนก็ได้ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าทนายบางคนนั้นอะไรเป็นทนายหยาทนายหยาอะไรนั้นไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรก็ปองดองกันไว้นะเนี่ยโดยทนายเดชาได้บอกมาเมื่อวันก่อนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะทำการฟ้องชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็วันนี้ได้ยินผ่านหูนามานะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผ่านตามาด้วยหรือเปล่าแม่แตงโมก็ได้ออกมาบอกว่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยอาจจะเรียกมากกว่า30 ล้านหรืออะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแม่เขานะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตทั้งหลายนั้นท่านอย่าเพิ่งไปทัวร์ลงอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ว่าไม่รู้ท่าเทียบเรือ หรือว่าถ้าเทียบรถทัวร์นั้นจะยังมีอีกหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้อดีตผู้พิพากษานะครับโพสต์ฟาดรัวครับท่านประกาศศึกทนายเดชาไม่ไว้หน้าแล้วเว้ยเฮ้ยโดยอดีตผู้พิพากษานะครับท่านผู้ชมโพสต์ประกาศศึกเดชาเว้ยเฮ้ยทำมาให้ฟ้องร้องตนได้เลยลั่นสะเทือนใจแทนคำว่าทนายหยะนะครับท่านผู้ชมมันหยะมันคืออะไรวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดแน่ใจแล้วจะเป็นอะไรโดยอดีตผู้พิพากษาฟาดรัวไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมท้า ให้ทนายเดชาเนี่ยฟ้องได้เลยบอกเฮ้ยเดชาครับคดีน้องแตงโมยังไม่จบนะครับผมดูคลิปเก่าๆคุณบอกว่าเป็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมฟ้องผมเลยครับผมคาใจเรื่องจุดๆนั้นเนี่ยก็มากมายก่ายกองทนายเดชาและคุณแม่กรุณาฟ้องผมเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามาทางนี้นะเนี่ยอันนี้คืออดีตผู้พิพากษาแล้วแกก็บอกว่าไม่เคยหิวแสงไม่เคยหาผลประโยชน์จากใครนะครับท่านผู้ชมการที่อดีตผู้พิพากษาท่านนี้นั้นบอกว่ายินดีจะว่าความให้คุณแม่โดยขอคิดค่าว่าความเพียง100 บาทอะไรนั้นเพื่อไม่ผิดมารยาททนายความรีบฟ้องมาเถอะผมยินดีที่จะได้รับสำนวนคำฟ้องนะครับท่านผู้ชมคุณรู้ไหมผมมีวิธีที่จะทำให้คุณแม่อะไรได้เงิน30 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ใจความบางช่วงบางตอนอดีตของผมนั้นเคยเขียนพิพากษานะเนี่ยให้คนอื่นไปติดอะไรต่างๆนานานี้แต่รอบนี้ยอมแล้วก็บอกให้เดชาเว้ยเฮ้ยรีบฟ้องมาอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปในขณะเดียวกันอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้คารากสังกับเดชาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเพราะว่าทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยวหมายเรียกจะไปตามถึงบ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยตอนนี้เอาละเว้ยโดยเดชาโผล่แล้วนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจหลังจากชาวเน็ตพยายามจะเลือทัวร์ลงหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมอันนี้อยากจะให้ปองดองกันไว้นะสมานนะฉันกันไว้นะหรือจะไม่ฉันนั้นแล้วแต่อันนี้โพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดไว้เฮ้ยโดยเดชาฟ้องแต๊งพงศกรแล้วก็ศรีสุวรรณหมิ่นอะไรนะครับท่านผู้ชมประมาทไม่ลั่นไม่เจรจาไม่รับกระเช้าอะไรประมาณนี้ด้วยนะเนี่ยก็เป็นที่จับตามองในสังคมไทยอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในข้อหาอะไรของมันเนี่ยกรณีพาดพิงถึงทนายหยะนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหยะนั้นคืออะไรแล้วก็ทนายเดชานะเนี่ยผมต้องมาอะไรวะต้องมาปกป้องปกป้องชานะครับท่านผู้ชมได้บอกว่าเนี่ยตัวเองฟังแล้วเดือดถ้าเกิดบอกว่าเป็นหยะแห้งนั้นไม่ว่านะเนี่ยนี่บอกว่าเป็นหยะเปียกนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องอาจจะต้องเติมขอไข่ไปข้างหน้าหรือเปล่านั้นก็ let it be ข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีโดยตอนนี้กระแสการทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งนั้นมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางศรีสุวรรณจันยารู้สึกว่าเรื่องนี้นั้นจะโดนใจชาวเน็ตอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็รักกันไว้นะรักกันไว้เถิด let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านนั้นก็เป็นเรื่องของเดชานะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่พลาดมากนะครับที่พลาดหัวข่าวแล้วก็พลาดหน้าปกคลิปเกี่ยวกับประชาธิปัตย์นี้ส่งผลให้ยอดวิวนั้นหลุดลุ่ยนะครับท่านผู้ชมเข็ดแล้ววันนี้แต่อันนี้เอาก่อนเว้ยเฮ้ยโดยโฆษกนะครับท่านผู้ชมหรือว่าลำโพงของประชาธิปัตย์เนี่ย พร้อมแก้ปัญหาภายในพรรคชี้พรรคไม่เคยทุจริตไม่มีใครเคยหนีไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตบางคนก็ได้ถามเอ๊ะแล้วก็ไอ้ที่รองหัวหน้าอะไรนั้นมีนั้นมันดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านรู้สึกว่านายราเมศนี้จะออกมาโผล่หัวกระบาลไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าไม่เคยหนีไปต่างประเทศอะไรนะเนี่ยไม่เคยถูกยุบเพราะทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองครับท่านอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมออกมาเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเป่าทีเดียวรถไม่หยุดไม่พอ รถถังก็โผล่นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีแล้วก็ในวันที่พรรคตัวเองโดนกับตัวนั้นโดยแอบอ้างนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่อ้างนั้นไม่แน่ใจบอกว่าพรรคของตัวเองนั้นเป็นพรรคคนดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางคนก็ถามนะเนี่ยน้องนัททำไมไม่อยากเป็นคนดีบ้างไหมอยากเป็นคนดีบ้างหรือเปล่าถามต้องทำยังไงจ๊ะพี่บอกต้องเข้าพรรคนี้ผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยอมเป็นคนในนี้อยู่ข้างนอกดีกว่านะครับท่านผู้ชมเป็นคนดีที่โลกลืมแบบนั้นไม่ต้องการครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์ลูซีเบลลูทเวลเควของพรรคบางพรรคนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางเสียงสรรเสริญอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยเปิดมาเจอหน้าหมอนะครับท่านผู้ชมถามหมอไหนหมอพรทิพย์หรือเปล่าที่แต๊งพงศกรบอกนะเนี่ยเฮ้ยไอ้ทนายบางคนนะเนี่ยไปตอบว่าคุณหญิงหมออะไรประมาณนี้นั้นแล้วก็บอกว่าเป็นทนายหยาบนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกันแต่นี้โผล่มาอีกแล้วหนึ่งนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งอย่างไรให้ได้คะแนนน้อยนั้นไปปรึกษาเขาดูโดยบอกว่าแลนสไลด์จริงหรืออ่านยุทธการเพื่อไทยทำไมรีบเคาะกะลานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ากะลาที่เคาะนั้นมันไปอยู่บนกระบาลใครหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีพรรคการเมืองหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอะไรสักอย่างนั้นอดีตเคยเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะทำอะไรว่าขึ้นไปบนดวงจันทร์นั้นเนี่ยยานอวกาศผมก็เตือนนะขึ้นไม่ได้เขาก็ถามมาถามใครถามบอกไม่รู้เหมือนกันมันจะขึ้นไม่ได้ได้ยังไงมันมีกะลาอยู่2ชั้นนะครับท่านผู้ชมทะลวงกะลาด่านแรกไปได้แล้วนั้นก็อาจจะเจอกะลาด่านที่2ครับท่านก็ไม่รู้จะทำผือดีแต่ว่าอย่างนี้นี่เองเว้ยเฮ้ยนายวรงค์ครับท่านผู้เลือกตั้งอย่างไรก็ชนะนะครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าชนะนั้นจะห่างไกลจากตัวเองเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วอ่านยุทธการพรรคเพื่อไทยทำไมรีบเคาะกะลาแลนสไลด์นะครับท่านผู้ชมก็แนะนำให้หมอว่าลงไปเลือกตั้งแล้วก็ให้ได้สสเข้าสภาก่อนนะเนี่ยผมถึงจะมาอ้าปากอ่านถามทำไมน้องไม่อ้าปากอ่านล่ะบอกไม่รู้เหมือนกันนะพี่กลัวว่าอ้าปากไปแล้วมันจะเมื่อยครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในขณะเดียวกันตอนนี้เว้ยเฮ้ยแม่แตงโมก็ได้ออกมาโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ข้ามผ่านไปก่อนเว้ยเฮ้ยมาที่ประยุทธ์สักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมโดยธนกรแน่นอนเลยเว้ยเฮ้ยวังบุญคงชนะหรือเปล่าไม่แน่ใจโฆษกรัฐเบื้องรัฐบาลเนี่ยเผยประยุทธ์พร้อมแจงซักฟอกมั่นใจไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับท่านผู้ชมยึดอำนาจมาเป็นไงบ้างสนุกไหมไม่มี มั่นใจไม่ได้ทำอะไรผิดครับท่านบริหารประเทศแบบซื่อสัตย์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสื่อการซื่อสัตย์ครับท่านจากนายประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์โอ้ยเมื่อกี้บอกเป็นนายประยุทธ์พูดผิดก็ต้องขออภัยไปด้วยเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่ก็ยิ้มได้เลยนะเนี่ยหรือจะไม่ยิ้มก็ไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับผมครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาเรื่องนี้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจากปัญหากรณีลูทเวลเคลลูซีเบลนั้นนำมาซึ่งเลือลานะครับท่านผู้ชมสุชาชวีก็ได้ไปเดินอะไรว่าหาเสียงแล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวเองนั้นเคยสะดุดอะไรว่าฟุตบาทกทมนะครับท่านผู้ชมผมนั่งฟังนั่งอ่านอยู่แป๊บหนึ่งก็เลยนั่งนึกสงสัยมันไม่เคยออกมาเดินเลยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้สาธิตปิตุเดชะรับหนักใจปัญหาประชาธิปัตย์แล้วก็ขอบคุณไอ้เทือกนะเฮ้ยที่แนะนำแล้วก็เชื่อ7กรรมการบริหารมีวุฒิภาวะครับท่านโดยเป็นข้อเสนอมาจากนายเทพเทือกนะครับท่านผู้ชมพูดซึ่งออกมาเดินเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดไม่รู้ว่าเป่าทำไมหนวกหูจริงหนาก็ได้ออกมาบอกว่านะเนี่ยชวนหลีกภัยควรที่จะลงมาบริหารพรรคอะไรเองนะท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าชวนหลีกภัยนั้นจะลงมาเปลืองตัวกับเรื่องนี้หรือเปล่าโดยถ้าเกิดชวนหลีกภัยลงมาเองนี้อาจจะเป็นแคนดิเดตแทนประยุทธ์หรือเปล่านั้นผมว่ามันน่าจะจบลงแล้วนะเนี่ยก็มีการจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่นั้นไอ้หัวหน้าพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรองนายกนั้นจะลาออกสักทีเพื่อแสดงความรับผิดชอบหรือไม่อย่างไรสำหรับนายจุลินทร์ที่ไม่แน่ใจว่าแต่นี้แน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นคู่ปรับคู่ปรำของทนายเดชาไปแล้วหรือเปล่านั่นก็รักกันไว้เถิดนะเราเกิดร่วมแดนไทยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันแต่ข่าวสดส่งเข้าประกวดหลังจากพูดถึงเรื่องนายจุลินทร์ขึ้นมาก็เจอข่าวนี้พอดีครับท่านโดยอัจฉริยะอ่วมไว้เฮ้ยศาลรับฟ้องคดีหมิ่นนายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสคาเซอีหรือไปว่าจะพูดช้าบริหารโควิดล้มเหลวแล้วก็ผิดพรบคอมนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้ศาลมีคำสั่งรับฟ้องคดีหมิ่นจุลินทร์ ของอัจฉริยะนั้นนะครับท่านผู้ชม บริหารล้มเหลวโควิดอะไรว่าไม่สนใจประชาชนผิดพรบคอมนัดสืบพยานนัดแรก20 มิถุนายนชี้คดีมีมูลโดยคดีมีมูลนี้ไอ้คำว่ามูลนั้นท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้เกี่ยวกับข้าวเหนียวมูลหรือว่ามูลอะไรสักอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกันก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นี้ก็เป็นประชาชนที่จะทำการตรวจสอบอะไรประมาณนี้แล้วก็โดนฟ้องอะไรประมาณนี้นั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องจับตามองอย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปควบคู่ขนานมากับเจอแล้วถามเจออะไรบอกเฮ้ยสุชาชวีหาเสียงตลาดมินบุรีแล้วก็เผยเคยสะดุดฟุตปาดล้ม ทำไมมึง ไม่รู้จะแหลงผือยังไงต่อนะครับท่านผู้ชมเผยเคยสะดุดฟุตปาดล้มย้ำหากเป็นผู้ว่าพื้นต้องเรียบครับท่านไม่ได้ล้อเล่นนะครับท่านผู้ชมฟังอยู่อย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้จะทำผือดีครับท่านสำหรับพรรคนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมสุชาชวีลุยหาเสียงตลาดมินบุรีพบปัญหาน้ำมากน้ำท่วมแล้วก็เผยเคยสะดุดฟุตบาทล้มย้ำหากเป็นผู้ว่าพื้นต้องเรียบต้องเท่าเทียมอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร โดยตอนนี้รู้สึกว่ากระแสโพลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ลิโพหรือว่าไอโพสลิมลอดช่องนั้นหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านโดยถ้าเกิดจำไม่ผิดตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์รู้สึกว่าจะยังเป็นเบอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่นับของสื่อสลิมลอดช่องนั้นแล้วก็ลองลงมาถ้าจำไม่ผิดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเอสุชาชวีแล้วเนี่ยในโพลของธรรมศาสตร์นะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยังไม่หยุดครับท่านถามใครยังไม่หยุดคุณหรือเปล่ายังไม่หยุดพูดบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ที่ยังไม่หยุดคือเอปรินานะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยโผล่หัวกับบ้านมาอีกแล้วโดยไม่ได้เอาคืนไม่ใช่การแก้แค้นโดยปรินา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการไปงานศพนะครับท่านผู้ชมบุกปปชยื่นสอบเสรีพิสุทธิ์อีกแล้วครับท่านก็เหมือนกับเด็กบออะไรสักอย่างเลยนะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านเขาบอกมาแล้วผมก็บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นเหมือนตอนเราทะเลาะกับใครทะเลาะกับนายบีเฮ้ยเธออย่าไปเล่นกับนายบีอะไรประมาณนั้นเขาพูดกันแบบนี้ผมก็ไปห้ามปรามนะครับท่านผู้ชม บอกพ่อตะวีวิ่งขาขวิดแล้วไม่เห็นเหรอไม่ใช่โอ้ยก็ยังไม่มีอีกนะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนโดยไม่ได้เอาคืนไม่ใช่การแก้แค้นเอบุกปปชยื่นสอบเสรีพิสุทธิ์ครับท่านก็ตามกันไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ศิลาโมเดลนั้นล่วงทยอยไปถึงเอปรินานะครับท่านผู้ชมทยอยหลุดทยอยล่วงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนประชาธิปัตย์โดยนายสาธิตน้อมรับคำแนะนำของไอ้เทือกเว้ยเฮ้ยชงชวน comeback มาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเนี่ยก็ได้มีบรรดาประชาชนนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็ได้ถามว่าเฮ้ยไอ้เทือกทำไมไม่กลับมาเองประมาณนี้นะเนี่ยกลับไม่ได้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีอีกแล้วครับท่านก็ต้องขออะไรมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้พลังประชารัฐซัดรังสิมันต์โรมทำลายอะไรวะโอ้โหแล้วก็ยันป้อมนะครับท่านผู้ชมแต่ป้อมที่ว่านี้ไม่ใช่ป้อมยามเอาจริงเรื่องค้าอะไรคนอะไรสักอย่างนั้นละถ้ามีหลักฐานก็เอามาโชว์ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงเมื่อวานสื่อได้ไปถามนะนี่ประวิตรเอ้ยตกลงจะเสนอชื่อกี่คนท่ามกลางถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมหลักก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนั้นพอได้มีการถามได้มีการพูดแบบนี้แต่ว่ามันโยกเยกเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะแหลงผือครับท่านพยายามจะ ก็ let it be ข้ามผ่านมาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเอสุชาชวีก็เดินสะดุดฟุตบาทนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาเป็นข่าวได้ก็ไม่รู้จะแหลงผือดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ส่วนเพื่อไทยก็ได้ท้าประยุทธ์ไว้เฮ้ยประกาศสังกัดพรรคที่จะเตรียมลงพื้นที่หาเสียงทีอะไรประมาณนี้โอ้เสียงตอบรับองค์อิงมากนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีครับท่านโดยสถานการณ์ของประยุทธ์นั้นก็เป็นที่น่าชมเชยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่เคยโดนยึดอำนาจไปนั้นก็ได้บอกว่านะเนี่ยเมื่อคืนในรายการขับเฮาบอกประยุทธ์เป็นคนฉลาดนะเนี่ยแต่ว่าเรียกใช้คน ที่มีความฉลาดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั้นมาเป็นผู้ช่วยนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ไว้เฮ้ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่โดยประยุทธ์มันมาอีกแล้วมั่นใจนักท่องเที่ยวมาอื้อหลังยกเลิก Test and Go นะครับท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยครับท่านในความที่จะต้องอ่านข่าวแบบนี้ส่วน10ล้อจะมาหรือไม่มานั้นไม่แน่ใจ สหพันธ์ขนส่งจี้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่เขาเขียนว่านายกแต่ไม่ถนัดอาจเป็นประยุทธ์แทนตึงดีเซล30 บาทแล้วก็ขู่ถ้าเกิดไม่ยอมขึ้นค่าขนส่ง1 พฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยในความสลุดสลวนเมื่อกี้อย่างสุดด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสถานการณ์ข่าววันนี้มันไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรื่องที่มีอะไรแน่ๆนั้นอะไรวะเนี่ยเจอแล้วเว้ยเฮ้ยโพธรรมศาสตร์สุชัชวีตามเบียดชัชชาติไม่ห่างอัศวินนะครับท่านผู้ชมแซงวิโรจน์และคณะอดิศรขึ้นอันดับ3โดยที่1คือชัชชาติสิทธิพันธ์ครับท่านอันดับ2ลงมา 21.95 นะครับท่านผู้ชม สุชัชวีแล้วก็อัศวินขวัญเมืองอันดับ3วิโรจน์และคณะอดิศรมาเป็นอันดับ4ก็ต้องจับตามองต่อไปเว้ยเฮ้ยว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนสิทธาธิวารีก็ไล่เลียงกันไปนะครับท่านผู้ชมรองลงมาจากนั้นก็นายสกลทีถามสกลทียังไงบอกไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยเพราะว่าแต่ก่อนนั้นมีปัญหาคารากสังนะครับกับบก.ลายจุดอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้อาจารย์วิโรจน์กับพี่แขกลัคนานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ลัคนาวิโรจน์ลัคนาอดิศรนั้นไม่ใช่แต่ว่าเป็นพี่แขกกรรมการและอาจารย์วิโรจน์อารีนั่นก็โดนใครแล้วเนี่ย สกลทีครับท่านฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนอะไรวะเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงโดยไพศาลพืชมงคลแนะจับตาแต่ว่าอย่าจับยายนะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาบอกให้จับตาไว้ดูลุงตู่จะโอ้ยพลาดแล้วเว้ยขอถอนคำพูดท่านประธานโดยไพศาลแนะจับตาเบื้องดูเฮ้ยจะไปทางไหนชี้เปี้ยงตามหน้าไพ่เลือกตั้งครั้งหน้าน่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าน่าห่วงตรงไหนครับท่านส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยอนาจใจชี้พรรคเก่าแพ้แตกพรรคนายทุนอ๋อมาจากสื่อสลิมอีกแล้วเว้ยเฮ้ยก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชาวเน็ตจะไปทัวร์ลงอีกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยเดชาบอกว่าเตรียมรับอะไรว่าหมายได้เลยนะเนี่ยสำหรับพวกที่มาสรรเสริญนะครับท่านผู้ชมส่วนแต๊งสุภกรไม่ใช่แต๊งพงศกรล่าสุดถึงกับถุยเว้ยเฮ้ยฟาดทนายดังอีกยกลั่นรู้กฎหมายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยลั่นรู้กฎหมายเหมือนกันสิ่งที่ตนพูดไม่สามารถนำมาฟ้องหมิ่นประมาทได้สักข้อครับท่านก็เป็นการโพสต์ถึงทนายคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยในโพสต์นั้นมีการบอกว่าเนี่ยมีการว่าคนอื่นหิวแสงให้ดูตัวเองก่อนไหมแถหน้ามารับเป็นคดีเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยให้คำปรึกษาจุดๆภาษาอะไรสังคมถึงจุดๆหนักกว่าเดิมอวยแต่ตำรวจแล้วก็ต่อว่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฮชแท็กทนายหยะผมก็ไม่รู้ว่าทนายหยะอะไรแต่ที่แน่ๆท่อนสุดท้ายเว้ยเฮ้ยโดยร้องเรียนอะไรวะและความถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หาข้อสงสัยแล้วก็แฮชแท็กทนายยะแล้วก็แฮชแท็กกล้าฟ้องกูป้าล่ะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เดชาได้เดินทางไปฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะใช้บริการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะใครจะได้หมายโดยครั้งหนึ่งเดชาเคยออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดด่ามาอะไรนี้ตัวเองรับได้นะเนี่ยไม่เคยไอ้นั้นคิดจะฟ้องกลับอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้มันก็แปลกประหลาดอย่างสุดล้นหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของผมครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม